ทราบกันไหมครับว่าการมาฝึกงานของนักศึกษาฝึกงานยังกองเทคโนโลยีชีวภาพทางดินกรมพัฒนาที่ดินนั้น นักศึกษาฝึกงานจะต้องทำอะไรกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วมารับชมกันเลย แต่ก่อนอื่นมาทำความรู้จักกับนักศึกษาฝึกงานเหล่านี้กันก่อนครับ ซึ่งกิจกรรมหลักๆที่น้องนักศึกษาฝึกงานจะต้องปฏิบัติภายในห้องปฏิบัติการตรวจสอบคุณภาพจุลินทรีย์นั้นได้แก่ การจัดเตรียมอาหารเลี้ยงเชื้อและอุปกรณ์ต่างๆ การเตรียมตัวอย่างพืช หลังการทดลองเพื่อส่งตรวจวิเคราะห์ การคัดแยกและต่อเชื้อ และการตรวจนับปริมาณเชื้อต่างๆ เป็นต้น สำหรับห้องปฏิบัติการเชิงวิจัยชีวเคมี น้องๆนักศึกษาฝึกงานจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการตรวจวิเคราะห์สารเคมีด้วยเครื่อง High Performance Liquid Chromatography หรือ HPLC ซึ่งน้องๆจะต้องเตรียมสารเคมีที่จะตรวจด้วยตัวเอง รวมถึงต้องตรวจสอบการตกตะกอนให้เรียบร้อยเสียก่อนด้วย ทั้งนี้จะมีพี่ๆคอยให้คำปรึกษาตลอดเวลา หากน้องๆต้องการความช่วยเหลือ พี่ๆเจ้าหน้าที่แลบก็พร้อมให้ความช่วยเหลือทันที นอกจากนี้เมื่อมาฝึกงานยังกองเทคโนโลยีชีวภาพทางดิน ก็คงจะไม่พูดถึงห้องปฏิบัติการชีวโมเลกุลคงไม่ได้ โดยน้องๆนักศึกษาฝึกงานจะต้องทำเสมือนได้ทำงานจริงทุกขั้นตอน ตั้งแต่การเตรียมตัวอย่าง เจล แพ็ก จนถึงการอ่านค่าแปลผลนั่นเอง